พระแม่เจ้านำไทยให้บรรเจิด ทรงก่อเกิด หัตถศิลป์แผ่ไพศาล ทรงเกื้อหนุนราษฎร์รัฐ อย่างเชี่ยวชาญ ทรงสร้างงานปลดเปลื้องทุกข์สุขทั่วกัน พระเกียรติคุณแซ่ซ้องก้องไพจิตร ทรงประสิทธิ์ประสาทไทยให้สุขสันต์ ทรงเกษมเปรมปีนิจนิรันดร์ ทรงเป็นฝันนิกรไทยสุขใจเอ่ย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางเอ็มวันธงชัย ประธานสตรีอาสาพัฒนาอำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี พร้อมคณะ